เรามี Load Balancer มาช่วยเนี่ยก็ทำให้รับงานได้มากขึ้น
ใครเอาใครสอนคะนี้คะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ MFEC People ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเจอกับน้องๆ จากโครงการ Cyber Sec Room ค่ะ ทำความรู้จักกันไปแล้วบ้างนะคะ จากคลิปก่อนเนาะแต่วันนี้เนี่ย เราจะลองมาแบบ challenge น้องๆเขาดูนะคะ เขาเรียนกันมาประมาณ สาม เดือนแล้ว ความรู้น่าจะแน่นมาก เราจะลองมาแบบเล่นเกมกันหน่อยว่า ที่ครูเขาสอนไปอ่ะเขาจำได้หรือเปล่า เออ เพราะว่าแบบก็มีได้ยินมาบ้างว่าเขาบอกว่าแบบเขาเก่งอะแบบเฮ้ยครูสอนอะไรแบบจำได้หมดเลยพี่แบบผมจำมาหมดแล้วก็เลยมาลองดูกันหน่อยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นคนสำคัญที่จะมาบอกว่าสิ่งที่น้องๆพูดเนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะคะรวมถึงว่าพี่เขาก็จะมาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวอะไรขอต้อนรับนะคะพี่เติ้งนะคะสักกลินลื่นสุคนกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เติ้งก็เป็นหนึ่งในผู้สอนโครงการนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราไปเล่นกันนะคะ ไปดูกติกาก่อนเลยดีกว่าค่ะ
กติกาเกม คืนครูไปยัง ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องแข่งกันตอบคำถามให้ถูกต้อง แต่ละทีมสามารถใช้ตัวช่วยได้หนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน ทีมไหนตอบคำถามได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปทันที
ข้อแรกนะคะเป็นของ Classroom Load Balancer คุ้นกันบ้างไหมชื่อนี้หรือว่าไง เฮ้ยเขาเตรียมแล้วเหรอเขาเตรียมโยกไปให้เพื่อนแล้วนะ <laughs> ข้อแรกค่ะ การ verify เอส เอส แอล Cert มีอะไรบ้างถึงจะเชื่อถือ cert นั้นได้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาตอบก่อนถ้าตอบไม่ได้เธอฝั่งนี้ตอบ
ผ่านครับ
ผ่านครับ ผ่านครับ
เอา
คนที่ขอ cert คนที่ออก cert แล้วก็เวลาที่ออก cert หรือเปล่าครับ
พี่เตอร์
ตัว Load Balancer นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในการที่เรากระจายงานนะครับไปยังตัว Backend หลาย ๆ ตัว เพื่อที่ว่าจะให้เราเนี่ยสามารถรองรับงานในปริมาณมากได้นะครับแทนที่เราจะมีเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวในการรับงานเนี่ยเรามี Load Balancer มาช่วยเนี่ยก็ทำให้รับงานได้มากขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ redundant หรือ high availability ด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะเช่นถ้าตัวหนึ่งเกิดใช้งานไม่ได้เราก็ยังมีตัวอื่นที่ใช้งานได้แทนนะครับ
Endpoint Security มาเริ่มที่ข้อแรกนะจ๊ะ จากฟากฝั่งสีน้ำเงิน เราจะสามารถควบคุมและปรับเปลี่ยน policy ของ Client ทั้งหมดได้โดยผ่านเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไร
Management Server ครับ
เย้ <laughs> เก่งมากใช้เวลาเร็วมาก
ตัว endpoint นะครับเป็นอุปกรณ์ปลายทางนะครับ จริงๆ ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนี่แหละครับที่เราเชื่อมต่ออยู่ภายใน network ของเรา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเวลาภัยคุกคามเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีทางเข้าใช่ไหมฮะซึ่งตัว endpoint เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้น endpoint security เนี่ยก็เลยมีความสำคัญนะครับที่เราจะเพิ่ม security ให้มากขึ้นมากกว่าจากสมัยก่อนที่เราใช้แค่ antivirus อย่างเดียว ซึ่งการที่เราจะ manage ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะปรับ policy ได้ ซึ่ง policy เนี่ยเราก็ปรับที่ตัว management server ครับ
Malicious ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำการเข้ารหัสข้อมูลของผู้ใช้งาน หรือระบบคอมพิวเตอร์ เช่นทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถเปิดไฟล์ที่สำคัญได้ ซึ่งถ้าหากอยากถอดรหัสไฟล์นั้นๆ ก็ต้องจ่ายเงินให้กับแฮกเกอร์เพื่อทำการถอดรหัส Malicious ประเภทนี้เรียกว่าอะไร
ขออีกรอบหนึ่ง ขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
Ransomware ครับ
Classroom ที่ สาม ค่ะ Security Operation Center หนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ะ ยกตัวอย่าง SIEM Capabilities มีอะไรบ้าง
Log ครับทำ report แล้วก็ Analysis ครับ
โอเคครับ
โอเค
คือตัว SIEM เนี่ยครับเป็น tool ที่เราใช้อยู่ใน SOC อีกทีหนึ่งเพราะเนี่ยเป็น Classroom เรื่องการทำ SOC Security Operation Center นะครับ ซึ่งบางทีจะเรียก CSOC คือเพิ่มคำว่า Cyber เข้าไปด้วย ก็คือเป็นการดูแลความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ ซึ่งหน้าที่เขาครับก็คือจะเฝ้าระวังความปลอดภัยภายในองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำการ monitor activity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายใน network ขององค์กรนะครับพร้อมนั้นทำการตรวจจับแล้วก็ทำการ response ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง SIEM เพราะฉะนั้นใน SIEM ก็จะมีทั้งการ monitor การ analyze นะครับ แล้วก็ทำการ response เข้าไปยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
Data Loss Prevention ข้อแรกจ้ะ ประเภทของข้อมูลมีอะไรบ้าง
In use แล้วก็ in motion แล้วก็ at rest ครับ
โอเค Network Email Transaction เป็นข้อมูลที่อยู่ใน state ใด
น่าจะ in motion นะครับ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันครับยืนยัน
โอเคโอเค
ถูกค่ะ
ตัว Data Loss Prevention นะครับก็คือเป็นการปกป้องข้อมูลจากการรั่วไหล เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า Data Breach นะครับว่าข้อมูลที่สำคัญในองค์กรเนี่ยเช่นฐานข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมีการรั่วไหลไปภายนอก หรือว่าข้อมูลที่เป็นความลับขององค์กรเองนะครับมีการรั่วไหลไปสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นการทำ Data Loss Prevention เนี่ยจะมีความสำคัญนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับองค์กร แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับการดูแลรักษาข้อมูล แล้วก็การใช้บริการต่างๆครับ
อธิบาย concept การทำ Gap Analysis ใน Security Assessment Process ให้หน่อยค่ะ
เปรียบเทียบระหว่างระบบของลูกค้าในปัจจุบันกับตัว security baseline ว่ามันมีความแตกต่างกันแค่ไหน ถ้าเกิดแตกต่างกันมากก็คือตรงส่วนนั้นคือ gap
โอเคถูก
เอ
Software and Application Security DevOps ต่างกับ DevSecOps อย่างไร
DevSecOps จะแตกต่างจาก
ในใน
DevOps ตรงที่มีเรื่องของ Security เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับในการทำงานก็คือระบบการทำงานที่เป็น Shift Left ที่พีเตอร์เพิ่งบอกไปตะกี้ครับในการเพิ่มเข้ามาในการทำงานครับให้กลายเป็น DevSecOps
โอเค เก่งมาก Container Technology ใช้เทคโนโลยีอะไรในการทำ Process Isolation
มีตัวเชื่อด้วยไหมครับ โทรหาใครก็ได้สามสิบวิ
เออ
ชอปเปอร์
มาดูกันว่าเพื่อนเขารักเขาหรือไม่
ผมว่าไม่รับ
ผมว่าไม่รับ ผมว่าไม่รับ
ว่าใคร
พี่บาส
ของพี่บาสเลยโอ้โห
ผมจำความถามยาก ครับสวัสดีครับพี่บาสครับเทคโนโลยีอะไรที่ใช้ในการ
อ่า
isolate
ไอ isolate process
ไอ process container ครับ
คอนเทนเนอร์เหรอ
ครับ
คือพี่ไม่ได้ดู solution container พี่ไม่ได้ดู solution container
พี่บาสพี่บาสไม่เป็นไรครับพี่บาสขอบคุณมากครับไม่ยาก
เรื่องความใช่
พี่เตอร์พี่เตอร์เป็นตัวช่วยให้ทีมนี้นะ
ที่เป็นศัพท์ที่เราใช้ที่เราคุ้นเคยกันดีในคอนเทนเนอร์อยู่แล้วมีความหมายเกี่ยวกับอวกาศด้วยมีสามพยางค์
Spacer ครับ
เป็นศัพท์ที่เราใช้ที่เราคุ้นเคยกันดีในคอนเทนเนอร์อยู่แล้วมีความหมายเกี่ยวกับอวกาศด้วยมีสามพยางค์
Spacer
Spacer ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ใครเอาใครสอนคลาสนี้คะ
พี่เตอร์
คือจริงๆข้อนี้ครับเป็นเรื่อง Container Technology นะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ utilize resource หรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีนะครับได้ดียิ่งขึ้นจากเดิมเนี่ยเราต้องตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่แต่พอเรามีคอนเทนเนอร์นะครับเราสามารถที่จะคอนเทนเนอร์แล้วก็ไป contain แอปของเราในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ได้มีประโยชน์เรื่องการ utilize resource มีประโยชน์เรื่องการสเกลเราสามารถสเกลเครื่องเพิ่มได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับทีนี้คำถามคือชื่อเทคโนโลยีที่เราใช้ในการ isolate process ชื่อเทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยก็คือ namespace ครับ
Namespace มันอ๋อไหมมันอ๋อเลยไหม
มีคุณคุณไหมคุณไหม
Spacer ครับ
โอ้หน่อยโอ้หน่อย
พี่เปิ้ลก็จะร้องไห้แล้วนะใครเอาใครสอนคลาสนี้คะ Classroom Security Operation Center หนึ่งศูนย์สอง จาก Inventory กับ ไอ ที Security Policy มีความสำคัญกับการให้บริการของ ซ็อก อย่างไร
ไอ ที Security ก็น่าจะเป็นเรื่อง Policy เป็นกฎและข้อบังคับในการใช้อุปกรณ์ ไอ ที อะครับว่าห้ามทำอะไรบ้างหรือห้ามเอา ยู เอส บี ไปเสียบห้ามใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ได้ไหมได้ไหม
Inventory ก็คือที่เราเก็บไว้นะครับว่าในองค์กรของเราเนี่ยมี asset อะไรบ้าง เพื่อที่เราต้องรู้ว่าตัว เอส โอ ซี นะครับต้องทราบว่ามี asset อะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเขาจะได้นำมาใช้ในการประเมินความสำคัญนะครับความเสี่ยงของแต่ละอุปกรณ์ว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน รวมถึงประเมินผลกระทบที่เกิดจากความเสี่ยงของอุปกรณ์นั้นๆด้วย ส่วนตัวที่สอง ไอ ที Security Policy ตัวนี้ครับก็จะเป็น policy ของการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการใช้งานที่เมื่อกี้ทีมตอบไปแล้วนะครับรวมถึงการใช้งาน network ด้วยว่าการที่อุปกรณ์ต่างๆจะใช้งาน รวมถึงการเข้าใช้งาน network เนี่ยได้รับอนุญาตและไม่รับอนุญาตให้ทำอะไรบ้าง ก็จะถูกเขียนไว้ในตัว ไอ ที Security Policy ครับ
อันนี้เป็น Classroom Web Application Firewall ข้อแรกฝั่งสีน้ำเงิน Web Application Firewall โดยหลักแล้วจะป้องกันการโจมตีใน โอ เอส ไอ Model Layer ใด
เอ่อ layer เจ็ดครับ
ถูกต้อง
ก็คือใน โอ เอส ไอ Model Layer ที่ เจ็ด จะเป็น Application Level นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราคือ Web Application Firewall เพราะฉะนั้นตัว Web App อะครับเราก็รันอยู่ใน Layer เจ็ด เพราะฉะนั้นการทำ Web Application Firewall นะครับก็คือการป้องกันใน Layer เจ็ด นั่นเอง
ในกระบวนการ ที แอล เอส Handshake Server จะทำการส่งคีย์ประเภทใดกลับไปให้ Client เพื่อทำการ Verify Server
Public Key ครับ
ถูกต้อง เก่งมาก จบได้ดี มีเสริมไหมคะ
ก็คือว่าอันนี้ครับในเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยครับเราก็จะมีการคุยกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคุยกันด้วยผ่าน เอช ที ที พี Protocol นะครับ ซึ่งการทำ เอช ที ที พี เอส เนี่ยจะต้องมีการ Trust Key ระหว่างกัน ซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับขั้นแรกเนี่ยตัว Client จะทำการ Request ไปยังเซิร์ฟเวอร์ก่อนโดยระบุ Cipher Suite ที่เขารองรับนะครับ เสร็จแล้วตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะทำการเลือก Cipher Suite ที่เขาต้องการนะครับที่จะใช้ในการ encrypt ข้อมูลหรือ encrypt ตัว เอช ที ที พี นะครับในการที่จะคุยกัน ในขั้นตอนนี้เขาก็จะส่งตัว Public Key ของเซิร์ฟเวอร์ไปด้วย เพื่อที่ว่าให้ Client เนี่ยสามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้จริงๆ
อ่าวันนี้ก็เหมือนเป็นการทบทวนทั้งในแก๊งเองแล้วก็ได้ให้ความรู้กับเพื่อนๆชาว MFEC People ด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็พี่เตอร์มากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยติดตามในส่วนของ Cyber Sec Room นะคะ แล้วก็ MFEC People ด้วยนะคะ ว่าต่อไปเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ